อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่หายไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน อยากจะลืม ใครสักคนที่ทำให้เราไม่ต้องเหงา ใครสักคนที่ทำให้เราไม่ต้องเศร้า ถึงวันนั้นก็คงเสียใจ คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกันมันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวานมันคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน สวัสดีครับ อยู่ร้าน Numusic นะครับ ก็นี้ก็เป็นกีตาร์โปร่งนะครับผมของล็อตใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นยี่ห้อของนี่เลย ทากะนะครับผม หรือทากา แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมสวยงามครับตัวนี้งานดีครับ งานดีเสียงดีนะครับผมไม้ก็เป็นแบบ งาน ซาตินนะครับ ก็คือไม่ได้เคลือบเงานะครับ ข้อดีของของไม้ที่ไม่เคลือบเงาก็คือมันจะไม่ไม่ค่อยเป็นรอยนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ยี่สิบสอง fret ครับ step เดิมเลยยี่สิบสอง fret แล้วก็ ลูกบิดฝาครอบนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เป็นทรงเว้าเหมือนเดิมนะครับ ราคาครับ ก็ตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมทางเพจได้นะครับผม หรือมาดูกันที่หน้าร้านได้เลยครับ หน้าร้านก็อยู่ปากทางคูบอนกมแปดครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ